โอ้หมูกระทะแบบเร่งด่วนครับพี่น้อง หมูเร่งด่วน <laughs> วันเกิดปิกนิกกันสองคนเสย คนที่สามนอนแองแรงอยู่คน <laughs> ปิกนิกกันสองคนเนาะคนหน่อยว่าได้ลุกอยู่เนาะ เด้อกินหมูกระทะโอ้หมูสไลด์ หมูหมดดอก ซีมห้องท้องสิดอกค่อยกลับไปกินอยู่บ้าน ถ้าปิดร้าน เนาะ เอาน้ำจิ้มมาเนี่ย
อะไรไง
น้ำจิ้มเอาเท่เนี่ยสันมือบ่ว่าง พี่ไหมเอา เท่ใส่
ทำไง
เอา คำแรกแห้งมันด้วยโอ้หิวข้าวจนสั่น
นี่เขาจนสั่นมาขาไปกินเขาอยู่บ้านเขา
อืม ข้าวเที่ยง
ขาดิ
กระบอกซุปกันเนี่ย นอนจิ้มจุ่ม จุ่มพร้อม โอ้บ่สุก บ่สุกตอนไง
เอา เพื่อจะมาดูทำหมันนั้นที่ตู้มันเป็นน้ำมัน
สุกไปแท่งหมด บ่ซีมนั่นหยังอันใดสุก <laughs>
โอ้ไม่มีเส้นมาม่าต้มมาม่ากินไปแล้ว
เขาบ่แถมเส้นมาบ่
ไม่
เลย บ่แถมจักอย่าง ปกติไปสั่งเป็นชุดต้องแถมนี่นี่ ปรับปรุงเด้อร้านใดนี่ แต่เห็นคลิปนี้แล้วปรับปรุงเด้อ หมูกระทะต้องแถมเส้นแถมผักนำตัว
กินเลยดีกว่า
ประมาณสองโล สองเกือบสามบ่เด้ เนาะเกือบสามโล เบิ่งเบิ่งแล้ว ประมาณสามโลอาจจะได้
หมูโลละร้อยก็ว่าจะมี
บ่แม่นน้อยๆโลละสองร้อยบอกให้เราไปซื้อเราไปซื้อมันร้อยกว่าบาท
โลละร้อย ไม่ไอ้ที่ซื้อเนี่ยตกโลละร้อยเพราะว่าหมูสามชั้นนี่ฉันซื้อแยกต่างหากร้อยหนึ่ง
โลละร้อยยี่สิบบาท
หมูสไลด์อ่ะ ซื้อแยกต่างหากร้อย
อย่าใส่หลายแหมมันบ่สุกใส่ทีละชิ้นสองชิ้น
ไปเลย
โห ทางข้างมันบ่ได้ร้อนอิหยัง หม้ออันนี้มันบ่ได้ร้อนเลย
อืมไม่ร้อนแต่หมูร้อน
มันร้อนแต่ตรงกลาง
ไม่ร้อนแต่หมูร้อน
ตัดแล้วไฟ ไฟตัดแล้วเห็นบ่ใส่หลายหลาย ไฟตัดซ้ำ
ไม่ร้อนแต่หมูร้อน
สุกบ่
ถูกแล้ว
ชิม โอ้ยอยากเบียร์มาแกล้มนำเด้เนาะคือสิคัก ลายแตก อืม เดี๋ยวซื้อเบียร์มาจวดจักขวดอยู่ กินบ่ แต่จักบาทบ่
บ้านถึงไปเลย
โอเค
ประหยัดดี
อยากอยู่ คิดอยากอยู่
อย่างนี้สำหรับลูกค้าอะไรไม่ไปเลย
บ่รู้ว่าเขาขายแพงบ่จิ ขายคือจั่งบาแพงเนี่ย
บ้าร้านของตำก็ขายราคาปกติ
หกสิบห้า คือยำซื้อเซเว่นเหรอวะ ประหยัดอืม เอา แซ่บๆกันพี่น้อง